บ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทสระว่ายน้ำสวยมากๆครับคุณผู้ชม หลังนี้นะครับมีพื้นที่1ไร่72 ตารางวานะครับในพื้นที่มีบ้านให้มาทั้งหมด4หลังรั้วรอบขอบชิดนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะฮะสไตล์รีสอร์ทมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็บนบ้านนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับในพื้นที่นะครับเขาจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่สวนอยู่ตรงกลางนะฮะมีบ้านหลังเล็กๆนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาขนาบกับตัวสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ตัวหลังใหญ่นะฮะเป็น2ชั้นนะครับห้องนอนชั้นบนนั้นมองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ตำบลเมืองเล็นนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นอกเหนือจากตัวพื้นที่ของแปลงนะครับที่ตั้งของบ้านแล้วนะครับยังมีที่ดินเปล่านะฮะซึ่งรวมอยู่ในพื้นที่1ไร่72 วานะครับมีลำน้ำผ่านตรงกลางคุณผู้ชมสามารถทำสะพานข้ามนะครับแล้วก็จัดพื้นที่ว่างด้านหน้าตรงนี้นะครับปรับเป็นพื้นที่สวนหรือทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับพื้นที่แปลงด้านหน้านี้มีประมาณ100กว่าตารางวานะครับคุณผู้ชม ตัวบ้านนะครับจะมีความเป็นสไตล์ล้านนานิดๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ภายในนั้นตกแต่งด้วยวัสดุเป็นวัสดุไม้แท้นะครับ ที่ผมชอบที่สุดนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำ นะเวลาเราอยู่ข้างในนะอารมณ์เราเหมือนเป็น มีรีสอร์ทส่วนตัวนะครับแล้วก็ตัวสระนั้นเป็นสระน้ำล้นเลย ถัดไปใกล้เคียงนะครับก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับไม่เปลี่ยวนะฮะจากที่นี่เข้าไปในเมือง ก็ประมาณ10กว่าโลนะครับ วิ่งถ้าขับรถไปนะครับแถวแถวโรงพยาบาลกรุงเทพก็ประมาณ18กิโลนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากสนามบินนะฮะก็ประมาณ28กิโลด้วยกันนะครับ หลังนี้เปิดราคาขายไว้ที่ 16 ล้านบาทนะครับ สนใจนะคุณผู้ชมเข้ามาดูของจริงก่อนได้นะฮะ ในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะ ในส่วนของพื้นที่โรงจอดรถนะครับ จอดได้ประมาณ 3 คันนะครับคุณผู้ชม ประตูด้านหน้าก็เป็นประตูบานใหญ่นะครับ โรงรถนั้นจะเป็นโรงรถที่แยกไว้ต่างหาก ฝั่งขวามือเราจะมีบ้านน็อกดาวน์1หลังนะครับ เมื่อเราเดินผ่านซุ้มไปก็จะเป็นพื้นที่บ้านน็อกดาวน์แล้วนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะครับ เวลาเราเดินเชื่อมเข้าไปก็จะเจอตัวสระว่ายน้ำก่อนนะครับ นอกเหนือจากพื้นที่สวนที่อยู่ตรงกลางนะยังมีพื้นที่สวนด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งเราจะอ้อมไปดูในช่วงท้ายนะครับคุณผู้ชม ส่วนต่อมานะครับ พื้นที่ของตัวบ้านนั้นเขาจะถมสูงกว่าพื้นที่โรงจอดรถนะครับ แล้วก็สูงกว่าด้านหน้าถนนพอสมควรเลยนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่สวนนะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำตัวบ้านหลักทั้ง3หลังนั้นจะตั้งอยู่ แต่ละมุมของบ้านนะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ที่ใช้สอยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่พักผ่อนได้นะฮะ แล้วก็ตัวฝั่งรั้วนะครับ เราสามารถเปิดรั้วแล้วก็เชื่อมไปหาแปลงเล็กของเราได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม สระของเขาเป็นสระใหญ่ๆนะครับ อันนี้ว่ายกันได้สบายเลย สามารถปล่อยเช่าได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าหากเราอยู่หลังหลักนะครับ ส่วนหลังเล็กๆ เราก็ปล่อยเช่ารายวันได้ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูบ้านหลังหลักก่อนนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับก็จะมี พื้นที่ชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ โถงใหญ่นะครับ แล้วก็มีครัวให้ด้วยนะฮะ จริงๆแล้วหลังนี้ทำเป็นบ้านเช่ารายวันแบบยกหลังเลยก็ดีนะครับ เวลามีแขกมาพักเนาะ ก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใช้เสียงได้ระดับหนึ่งเลย ชั้นล่างฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะมี ห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่อยู่ชั้นล่างนะครับอันนี้เข้าออกสะดวกนะครับเวลาเราจอดรถจากโรงจอดรถก็ เข้าห้องนี้ได้นะครับมีผู้สูงอายุก็อยู่ได้สบาย จะปรับเป็นเตียงเดี่ยวก็เหมาะเหมือนกันนะฮะ ซึ่งมุมมองของห้องนี้นะครับก็จะได้วิว ตรงพื้นที่สวนนะครับแล้วก็วิวสระว่ายน้ำ ห้องน้ำก็แต่งไว้สวยๆนะครับพวกผนังต่างๆก็จะเป็นผนังไม้นะคุณผู้ชม เลยมามุมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบันไดขึ้นชั้น2นะฮะ ลักษณะที่เขาใช้วัสดุนะครับพวกพื้นอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นตัวไม้นะครับ ตัวพื้นไม้เนี่ยข้อดีของเขาคือ ไม่ว่าเราจะอยู่ไปนานแค่ไหนนะครับ มันก็ยังทำให้บ้านนั้นยังมีเสน่ห์อยู่ ข้างบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนห้องนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีระเบียงด้วยนะครับ จุดเด่นของห้องนี้คือเราจะได้วิว นะฮะวิวนี่ได้ทั้ง วิวสวนวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทุ่งนาถัดไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นวิวภูเขา ตรงพื้นที่แปลงเล็กๆนี่จะอยู่นอกรั้วนะครับจริงๆแล้วถ้าเราเปิดสเปซรั้วฝั่งนั้นออกนะแล้วก็ทำสะพานข้ามไป แล้วก็ปรับพื้นที่ ตรง100ตารางวานะครับเป็นพื้นที่สวนแปลงเกษตรเล็กๆนะครับหรือเป็นพื้นที่พักผ่อนเนี่ยเหมาะมากนะคุณผู้ชม สำหรับห้องนี้ก็พร้อมอยู่เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับผมลงเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนะฮะ เข้าไปดูกันได้นะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นครอบครัวใหญ่ เนี่ยชั้นบนก็มีประมาณนี้นะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมดู อีก3หลังที่เหลือนะครับเราจะเริ่มจากหลังที่อยู่ริมสระว่ายน้ำก่อนนะฮะ มุมนี้มองยังไงก็สวยนะครับไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะครับมองจากเรือนหลังไหนนะครับก็สวยเหมือนกัน นะฮะน่าอยู่เลยทีเดียว สำหรับห้องแต่ละห้องนะครับแต่ละหลังนี้เขาจะแยกเป็น ห้องนอนแล้วก็ห้องโถงนะครับซึ่ง จะแยกกันอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็แต่ละหลังเขาจะมี โถงใหญ่มีครัวนะครับมีห้องนอนไว้ครบเลย มีพื้นที่นั่งเล่นต่างๆนะครับ นี่เวลาเราปล่อยเช่ารายวันนะครับผู้อยู่อาศัยที่มาอยู่ ก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้นะฮะ ประตูต่างๆก็จะเป็นประตูบานเฟี้ยมนะครับ เชื่อมไปหาจุดที่เป็นระเบียงนะฮะเลยไปก็เป็นสระว่ายน้ำต่างๆเราสามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยนะฮะ นี่เป็นครัวเล็กๆนะครับ ทำอาหารเบาได้นะครับมี ตู้เย็นหุ่นดูดควันนะครับเป็นเตาไฟฟ้าไมโครเวฟนะนี่ก็จัดไว้ครบเซตเลย เลยไปฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคุณผู้ชม ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะ มีแอร์แบบฝังฝ้านะครับแอร์ตัวใหญ่ๆ ในมุมของห้องนอนก็จะได้วิวสวนนะครับในมุมของห้องนั่งเล่นก็จะได้วิวสระว่ายน้ำ นะสองหลังนะครับคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งแค่นั้นเอง ผมชอบมุมนี้มากนะคุณผู้ชม นั่งแล้วแบบอยู่สบายฮะ ส่วนใหญ่แล้วบ้านสไตล์รีสอร์ทแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นแบบ เป็นหลังเดียวนะฮะแล้วก็ สวนก็อยู่ข้างบ้านอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้จัดไปครบเลย หลังที่เป็นด้านหน้า ด้านข้างสระว่ายน้ำหน้าตาเหมือนกันนะครับผมพาคุณผู้ชมดูแค่หลังเดียว นะครับส่วนหลังนี้นะครับก็จะเป็น บ้านนอกดาวนะฮะอยู่โซนด้านหน้า ของตัวบ้านเลยนะครับหลังนี้ก็ อยู่อาศัยได้นะครับอยู่แบบสบายๆนะฮะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับเฟอร์ไว้ครบเลย อุปกรณ์มาตรฐานมีให้ครบนะครับแล้วก็รวมถึงห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับมีห้องนอนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็พร้อมอยู่ได้เลยนะฮะ ห้องนี้ก็แค่เตรียมแค่ฟูกอย่างเดียว นะครับอย่างอื่นมีครบแล้วนะคุณผู้ชมมีแอร์นะครับ ติดไว้เรียบร้อย หนึ่งห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงบวกกับครัวนะก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับไว้มีแขกอะไรต่างๆก็มาพักกันได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราวนไปดูด้านหลังบ้านอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังบ้านเขาจะจัดเป็นพื้นที่สวนเหมือนกัน นะฮะ เนี่ยเดินถัดจากหลังนี้ไปนะครับอยู่ด้านหลังนิดเดียวเอง ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สวนนะครับแล้วก็มีห้องเก็บของใหญ่ๆ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปลูกพวก ไม้ผลไว้แล้วบางส่วนนะครับพวกมะม่วงนะฮะกล้วยนะครับแล้วก็จะมีแปลงผักไว้ด้วยนะครับส่วนรั้วนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูจะเป็นรั้วรอบขอบชิดทุกด้านเลยนะฮะ นี่อันนี้เป็นแปลงผักสวยๆนะครับเราปลูกนู่นนี่นั่นได้ หรือถ้าพื้นที่ไม่พอนะครับก็ขยายแปลงได้เหมือนกันมีพื้นที่เหลือนะคุณผู้ชม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลังนี้1ไร่72ตารางวานะครับ สนใจนัดชมได้ทุกๆวันนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะครับตั้งอยู่ในเขตตำบลเมืองเล็นอำเภอสันทรายเชียงใหม่16 ล้านบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ